สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้สาวพระเดชก็จะพาพี่พาน้องมาเลือกเม็ดบักม่วงหิมพานต์เนาะค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนถามสาวพระเดชมาเกี่ยวกับบักม่วงหิมพานต์ว่าจะปลูกพันธุ์อีหยังแล้วก็เมล็ดพันธุ์อ่ามีขายบ่สาวพระเดชก็จะมาไขข้อสงสัยที่เพื่อนๆถามสาวพระเดชมาว่าเมล็ดพันธุ์คือพันธุ์หยังพันธุ์ที่ใส่ก็คือหนึ่งสกค่ะสกสกหนึ่งสกสองตอนนี้อ่าตอนนี้เป็นพันธุ์เวียดนามมาใหม่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นพันธุ์มาใหม่เพิ่นว่าเม็ดมันใหญ่พอมาปลูกแล้วบ่ทันเป็นหมากค่ะพี่น้องกำลังจ่อดอกค่ะบ่เว้าหลายค่ะพี่น้องกสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาส้มน้ำกันค่ะ วิธีคัดเลือกเม็ดบักม่วงหิมพานต์ส่งลูกค้า นี่เนาะค่ะ บรรยากาศอยู่เถียงค่ะพี่น้องเพราะว่าสาวพระเดชจะเอามาคัดเลือกไว้อยู่หน้าเนาะค่ะเพราะว่าจะเอามาตากแดดก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะค่ะเมล็ดพันธุ์บักม่วงที่เฮาจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ แสงบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะนี่ เพราะว่าสาวพระเดชเอามาทั้งเบิดสี่กระสอบค่ะ นี่ค่ะ เม็ดบักม่วงหิมพานต์ที่เฮาได้คัดสรรให้ลูกค้าเนาะค่ะ อันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลือกเนาะค่ะ อ่าแล้วก็จะมาแนะนำเมล็ดพันธุ์ที่สาวพระเดชปลูกอยู่ตอนนี้ว่าปลูกพันธุ์อีหยัง พันธุ์ใดดี พันธุ์ใดบ่ดีก็จะมาบอกพี่บอกน้องนำกันเนาะค่ะ ฝนจะตกกับพ่อตกจ้ะ ตกทางอื่น นี่เนาะค่ะพี่น้องคะ ถามว่าบักม่วงหิมพานต์พันธุ์ใดดีบ่ดี มันดีเบิดทุกพันธุ์ค่ะ แต่ว่าพันธุ์ใดจะดกหรือบ่ดกนี่แหละค่ะ เป็นข้ออ่าสงสัยหลายๆคนค่ะ ที่แถวบ้านสามพระเดชเพิ่นจะปลูก อ่าสกเนาะค่ะสกสกหกหนึ่งสกหกสองค่ะ จะมาเปรียบเทียบเนาะค่ะ เมล็ดพันธุ์แต่ละพันธุ์มีอยู่นี่สองพันธุ์คือสกหกหนึ่งกับหกสองค่ะ อ่า พี่น้องอาจจะสงสัยเนาะค่ะว่า เอ๊ะเฮาสิเลือกแบบใดเฮาสิเบิ่งเม็ดแบบใด เบิ่งง่ายค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ สังเกตง่ายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสกหกสองนะคะ เม็ดจะใหญ่ ใหญ่ค่ะ เวลาเราเอามากระเทาะ มันจะเต็มดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นกันบ่เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเพราะว่าสาวผลิตเดี๋ยวมาทาบกิ่งแล้ว แล้วก็จะเป็นอีกซ่องอีกซ่องหนึ่งค่ะ ซ่องซ่องนี้บ่ค่อยงามปานใดหน่วยจะน้อยกว่าค่ะ นี่ค่ะ ความแตกต่างนะคะ อันนี้คือ หกหนึ่งนะคะ ความดกดกค่ะพี่น้อง ดกอีหลีอีหลอค่ะ แต่ว่าพอเฮามาเบิ่งแต่ว่าถ้าถามว่าหกหนึ่งดกบ่เม็ดใหญ่บ่ มันก็เป็นบางต้นค่ะพี่น้องบางต้นนี่คือแบบ ถ้าเฮาดูแลดีๆหน่วยก็ใหญ่ค่ะ แต่ว่าบ่ทนค้ำง่าจ้ะพี่น้อง อันนี้คือหกสองค่ะ หกสองมาบนคลองก็จะอีกแบบนึงค่ะมาบนคลองก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ อ่าดกคือกันค่ะในใหญ่ ในใหญ่เนาะค่ะแต่อยู่นี่ส่วนมากจะเป็นสกหกสองกับหกหนึ่งผสมผสานกันค่ะ มาค่ะพี่น้องนี่จะพาพี่พาน้องมาคัดเลือกเม็ดบักม่วงเนาะค่ะทรง นี่ค่ะ อันนี้สาวบ่ได้จะเอาสักคู่นะ จะเลือกเนาะค่ะนี่นี่ในใหญ่ค่ะ โอ้พี่น้อง คัดสรรแบบดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้สาวบ่ได้ก็จะเอาไว้กระเทาะนำเนาะค่ะกระเทาะขาย เราจะเลือกเอาแต่ในใหญ่ๆเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ปื๊ดนี่ค่ะ ทาบเองนะคะนี่ ทาบเองสาวมาเด็ก เอ่อคอยศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ สีแบบนี้มันก็แห้งๆแล้วค่ะ โอ้ยไหนพี่น้องเอ้ย ในใหญ่ๆค่ะ อันนี้นี่นี่นี่ค่ะแบบนี้ เมล็ดพันธุ์ สกหกหนึ่งนะคะ นี่หกหนึ่งอันนี้ หกสองค่ะ นี่ค่ะความแตกต่าง แต่ว่าตัวนี้เวลากระเทาะออกมาในเพิ่นก็เต็มดีค่ะน้ำหนักก็ดีนะคะ ในน้อย แต่ว่าน้ำหนักดีค่ะมันเต็ม นี่ค่ะ จะคัดเลือกเนาะค่ะเอาแต่เมล็ดใหญ่ๆเนาะค่ะ เพราะว่าสาวพระเดชเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งไปปลูกเนาะค่ะพี่น้องรุ่นนี้สาวพระเดชก็จะคัดให้เพิ่นเนาะค่ะคัดเอาแต่เม็ดงามๆให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ คนขึ้นคนขึ้นค่ะพี่น้อง เพื่อนๆอ่าผู้ใดที่เขามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวพระเดชนำนี้ด้วยค่ะ หรือว่าสนใจอยากได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปเป็นอ่า ไปปลูกหรือว่าไปทานก็ได้ค่ะไปกินก็ได้ค่ะพี่น้อง อยู่บ้านก็มีจัดส่งนะคะ สาวพระเดชก็กระเทาะไว้เนาะค่ะ ยิ่งกินยิ่งมันค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ มีแต่ใหญ่ใหญ่ๆ มาจากไหนกะ พะโล้ค่ะ ค่ะมาใส่ถุงเนาะค่ะ มีแต่เม็ดใหญ่ๆกับพี่น้อง โอ้ยเม็ดงามค่ะกว่าจะได้นะคะใช้เวลาโดนค่ะ หอมค่ะ อันนี้จะไปส่งเนาะค่ะมื้อนี้ โอ้ยพี่น้อง มึงค่ะบ่แม่นนิดหน่อยนี่นี่ค่ะ เม็ดหลายเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า แบบงามเลยค่ะ นี่เนาะค่ะหลังจากที่สาวประเดชแพ็คใส่ถุงแล้วเนาะค่ะกันอีนี่อันนี้สองโลนะคะ ถุงนี้สองกิโล นี่อันนี้ ถุงละ ครึ่งกิโลค่ะ แบบทอดแล้วนะคะแบบทอดแล้ว พร้อมทานค่ะ นี่ก็ถุงละโลเนาะค่ะ ในแรกนี่ก็จะเป็นเม็ดบก เม็ดบักม่วงเนาะค่ะเมล็ดพันธุ์มะม่วงหิมพานต์พันธุ์สกหกหนึ่งกับสกหกสองนะคะในร่างนี่สาวประเด็บประเด็พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเด็ดแพ็คลงร่างแล้วแต่ว่ากะ เพื่อนๆผู้ใดที่สนใจอยากจะได้กะทักถามเขามาได้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวประเด็ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ